วันนี้ครับผมพามาดู MG ZS ครับ อี วี ตัวนี้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์นะครับ นี่เราดูเริ่มจากด้านหน้าเลยนี่ที่ชาร์จไฟฟ้านี่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับอ่าใช้งานสะดวกสบายเวลาจอดเข้าในบ้านก็คือทิ่มหน้าได้เลย เสียบชาร์จได้เลยนี่กล้องหน้าครับพี่ อ่าไฟหน้าเป็น daytime นะครับ running light นะครับผมนี่ล้อแม็กอลอยยางมิชลินนี่ใหม่ๆแบบนี้เลยครับผมกล้องรอบคันครับนี่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะนี่กระจกมองข้างนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มือเปิดเป็นโครเมียมแล้วนี่ สภาพรถสวยงามมาก สีถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ประหยัดข้างหลังมีเซ็นเซอร์ถอยนะ แล้วก็มีกล้องข้างหลังครับนี่สะดวกสบายครับคุณผู้หญิงที่ใช้รถนะครับ แม่บ้านยุคประหยัดเลยนี่ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเราดูข้างหลังกันนี่เปิดตรงนี้นะพี่ นี่ ตัวนี้นะครับผมเบาะพับได้เป็น หกสิบ สี่สิบ แบบนี้นะสำหรับขนของนะครับผมอ่าไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ หรือว่าขนของนะ พับได้แบบนี้เลยครับทิ่มเข้ามายาวได้เลยนะครับถือว่าเป็นรถน่าใช้นะ ตัวนี้ได้สีบรอนซ์ด้วยขับกลางคืนสว่างนะไม่อันตรายนะครับผมในส่วนของที่นั่งด้านหลังครับมีแอร์หลังอ่ามีที่เสียบชาร์จนะครับนี่สภาพเบาะยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนด้านหน้าพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมอ่าปุ่ม push start นะ หน้าจอเป็น touch screen แบบนี้เลยนะครับผมสภาพนี้โอ้โหหายากมากนะครับเบาะยังใหม่กริบอยู่เลยนะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าเครื่องกันครับผมนี่สภาพนี้เลยครับผมใหม่เอี่ยมเลยนะแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับผมอ่าสภาพถือผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับผมสภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวนี้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับประหยัดแน่นอนครับผมคุ้มค่าทุกราคา ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลนะครับผมประหยัดมากเลยนะครับผมชาร์จไม่นานครับใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับต่อชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ สี่ร้อย โลครับอันนี้ไมล์แท้นะครับผมราคาอยู่ที่อ่า สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับแคปหน้าจอนะครับติดต่อมาทางบ้านเขียวได้เลยครับ